ยังจำ Google Glass กันได้อยู่หรือเปล่าครับ แว่นที่ตอนแรกคนพูดถึงกันเยอะมาก เพราะคิดว่ามันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ วันนี้เรากลับไม่เห็นมีใครใส่หรือพูดถึง Google Glass เลยนะฮะ จาก product ที่ทุกคนชูให้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะสามารถเปลี่ยนโลกของเราได้ จนกลายเป็น product ที่ไม่มีใครพูดถึง มันเป็นเพราะอะไรครับ ทำไม product ตัวนี้จาก Google ถึงไม่ประสบความสำเร็จ เกิดอะไรขึ้นกับมัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ
Jumpers in five, four, three, two, one.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของแบงค์นะครับ ถ้าใครไม่รู้จักแบงค์เนี่ย แบงค์เป็น marketer อยู่ที่ Google ในอเมริกา และทำวิดีโอเกี่ยวกับ tech นะครับ ตอนนี้แบงค์ก็ตั้งเป้าอยากทำช่องนี้ถึง หนึ่งพัน subscriber ถ้าใครดูและชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลย เราต้องย้อนเวลากลับไปสัก สิบ ปี ปีที่ Google สร้างบริษัทใหม่ขึ้นมาชื่อว่า Google X นะครับ Google X เนี่ยมีเป้าหมายที่จะคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ที่จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาใหญ่บนโลกของเราได้ โดยโปรเจกต์แรกสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยก็คือตัว Google Glass นี่แหละฮะ อันนี้ถือเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญมากสำหรับบริษัท Google เพราะ founder อย่าง Sergey Brin ลงมาคุมโปรเจกต์นี้เองกับมือเลยนะฮะ ในวันแรกที่เปิดตัวเนี่ย Google Glass จะโชว์ให้เราเห็นหลาย ๆ อย่าง ว่าเขามีฟีเจอร์ที่ใกล้เคียงกับสมาร์ทโฟนมาก โดยฟีเจอร์หลักที่มีเนี่ยก็จะเป็นการใช้แว่นตาโทรหาคนอื่น เช็คโซเชียลเน็ตเวิร์กถ่ายรูป หรือใช้เป็น จี พี เอส นำทาง แต่บางอย่างที่เขาโชว์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่คนทั่วไปอย่างเราคงไม่ทำกันนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราใส่ตอนโดดร่มหรือว่าตอนเล่นรถไฟเหาะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบแปลกมากๆ แต่ถ้าเราดูกิจกรรมปกติที่เขาโชว์เนี่ยเช่นทำงานศิลปะ เต้นบัลเล่หรือแค่ใส่ไปเที่ยวที่ใหม่ๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เรียกว่ากระแสและ hype ในตอนนั้นของ Google Glass เนี่ยมาแรงมากๆ และหลายคนเชื่อว่ามันจะเป็น the next big thing ในวงการของ tech และเราก็ได้เห็นคนดังหลายคนอย่าง Beyoncé Oprah Winfrey เจ้าชายชาลส์ของอังกฤษ Jennifer Lawrence ทุกคนเนี่ยต่างมีรูปในสื่อใส่ Google Glass กันหมดเลยนะฮะ ขนาดแมกกาซีนอย่าง The Time เนี่ยยังยกให้ Google Glass เป็น best invention of the year เลย ซึ่งณจุดนี้เนี่ยหลายคนคงไม่คิดว่ามันจะเป็น product ที่ล้มเหลวใช่ไหมฮะ งั้นเรามาดูกันว่า Google และ Google Glass พลาดตรงไหน ทำไมถึงไปไม่ได้ไกลอย่างที่คิดครับ ถ้าให้แบงค์พูดสั้นๆว่าทำไมมันถึงไม่สำเร็จเนี่ยแบงค์คิดว่าเทคโนโลยีนี้มันมาเร็วเกินไปครับ ด้วยแอปพลิเคชันรอบตัวเราในตอนนั้น ความพร้อมของแบตเตอรี่ ความ advance ของเทคโนโลยี และพฤติกรรมของคนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ย เรียกว่า Google Glass มาผิดที่ผิดเวลาจริงๆ ประเด็นแรกที่แบงค์อยากพูดก่อนก็คือเรื่องของราคาครับ ในตอนนั้นเนี่ย Google Glass เปิดตัวมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ หรือว่าประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทไทย ซึ่งเรียกว่าแพงมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนสมัยนั้น และด้วยฟีเจอร์ของตัว Google Glass มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้คู่กับสมาร์ทโฟน เพื่อที่เราจะสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆในมือถือของเราได้ง่ายขึ้น แต่ต้องบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยเทคโนโลยีในตัว Google Glass เองไม่ได้ advance ไปกว่ามือถือเลย และถ้าจะให้คนทั่วไปอย่างเรามาจ่ายเพิ่มขึ้นถึง สองหมื่นห้าพัน บาท และได้แค่แว่นตาที่มีกล้องที่ไม่ได้ชัดมาก มีชิปที่ช้ากว่ามือถือ และหน้าจอที่เล็กมากๆเนี่ยแบงค์มองว่าเป็นอะไรที่หลายคนรู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับราคาที่เราต้องจ่ายเพิ่ม เพราะว่าฟีเจอร์เหล่านี้เราก็สามารถหาได้อยู่แล้วในสมาร์ทโฟนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็ยังคิดว่าการที่เอื้อมมือเข้าไปหยิบมือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกง ยังดีและก็คุ้มกว่าที่จะซื้อ Google Glass มาใช้ และถ้าเราเทียบกับ product ปัจจุบันที่มีฟีเจอร์ใกล้เคียงกับ Google Glass แต่ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยแบงค์ชอบนึกถึง Smart Watch โดยเฉพาะตัว Apple Watch นะครับ Apple Watch เองก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราเข้าถึงข้อมูลต่างๆในโลกออนไลน์และมือถือของเราได้สะดวกมากขึ้น แต่ข้อแตกต่างเนี่ยคือเรื่องของราคาและรูปแบบการใช้งาน ซึ่งเดี๋ยวแบงค์จะมาพูดถึงอีกทีหนึ่ง เรื่องราคาเนี่ยถ้าเราเทียบ Apple Watch กับ Google Glass แล้ว Apple Watch เปิดตัวราคาออกมาที่ สามร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ หรือว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทไทย ซึ่งถูกกว่า Google Glass หลายเท่า และถึงแม้ Apple Watch จะไม่ได้มีกล้องถ่ายรูปในตัว แต่เขาก็มีทุกฟีเจอร์ที่ Google Glass มี บวกกับฟีเจอร์อื่นๆ เช่น track อัตราการเต้นของหัวใจ การออกกำลังกาย หรือว่าการจ่ายเงินผ่าน Apple Pay เพราะฉะนั้นเนี่ยแบงค์เลยมองว่า Smart Watch สามารถตอบโจทย์พวกเราได้มากกว่าเลยทำให้เป็น segment หนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับในตอนนั้น อีกเรื่องนึงทำให้ Google Glass ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัว Google Glass ถือว่ามีความจุแบตเตอรี่น้อยมาก และถ้าใครใช้ฟีเจอร์หลักที่เขาโปรโมท อย่างเช่นการอัดวิดีโอ หรือว่าการใช้ จี พี เอส แบบ Real Time เนี่ย มันเป็นอะไรที่กินแบตเตอรี่มาก และยิ่งตอนนั้นเนี่ยเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ก็ยังไม่ได้ advance เท่าทุกวันนี้นะครับ ถ้าเราใช้ฟีเจอร์พวกนี้พร้อมกันหมดเนี่ย ตัว Google Glass ก็จะใช้ได้แค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้น ทำให้มันใช้งานไม่ได้จริงอย่างที่หลายคนคิดไว้นะฮะ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ Google Glass ยังใช้งานไม่ได้จริง และไม่มีฟีเจอร์มากกว่าแค่การอัดวิดีโอเนี่ย แบงค์มองว่าเป็นเพราะเรื่องของเทคโนโลยี AR หรือว่า Augmented Reality นะครับ ที่ยังไม่ได้มีการพัฒนาอย่างจริงจัง ในอนาคตเราอาจจะมีแว่นตา AR ที่ทำให้เราสามารถดูข้อมูลได้มากขึ้น ยกตัวอย่างนะฮะ ถ้าเราไปซื้อของกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นของกินอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วเราอยากรู้ว่าของสิ่งนี้มีโภชนาการยังไงบ้าง เราก็อาจจะหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็ค้นหาบน Google แต่ลองนึกภาพว่าถ้าเรามีแว่นตา AR แล้วเนี่ย แว่นเราก็สามารถสแกนอาหารที่อยู่ในมือเราได้ แล้วก็ดึงข้อมูลอาหารนั้นมาให้เราดูนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเพียง use case เดียวของ AR นะครับ AR จริงๆยังมีอีกหลาย use case มากที่เราอาจยังนึกไม่ถึง ถ้าใครสนใจเนี้ยและอยากให้แบงค์มาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ่อ AR เนี่ย ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เทคโนโลยี AR ยังไม่ได้ advance มากเท่ากับตอนนี้ ทำให้ Google Glass ไม่ได้มีฟีเจอร์เยอะพอที่ทำให้หลายๆคนต้องหันมาใช้นะครับ และอีกอันนึงเนี่ยที่หลายๆคนเป็นห่วงคือเรื่องของ privacy หรือความเป็นส่วนตัวนะครับ อย่าลืมว่าสมัยนั้นเนี่ยในปี สองพันสิบสอง ตอนที่ Google Glass ออกมาใหม่ๆ เรายังไม่ได้เป็นสังคมที่ใช้กล้องหรือว่าโซเชียลมีเดียเยอะขนาดนี้นะฮะ การที่ใครจะถือกล้องวิดีโอเนี่ยแล้วก็ถ่ายตามที่สาธารณะตลอดเวลา มันดูเป็นเรื่องที่ไม่ปกติมากๆ และสำหรับคนรอบข้าง หลายคนจะมองว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลที่อาจจะไม่ได้อยากถูกถ่ายในตอนนั้นนะฮะ ทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจที่จะใช้มัน ในบางประเทศก็มีการออกกฎหมายมาเพื่อแบนไม่ให้ใช้อุปกรณ์แบบนี้ เพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อคนใช้แล้วก็คนรอบข้าง ในอเมริกาเนี่ยบางร้านอาหารเนี่ยถึงกับขั้นแบนไม่ให้นำเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นการรบกวนลูกค้าคนอื่นของเขา สุดท้ายอันเนี้ยแบงค์มองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของดีไซน์แล้วก็แฟชั่นของ Google Glass นะครับ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะฮะดีไซน์ของมันเนี่ยไม่ได้ดูเท่หรือว่าทันสมัยเวลาใส่เลย แต่หลายคนเนี่ยกลับมองว่ามันดูแปลกแล้วก็อาจจะออก geek ๆด้วยซ้ำไปเวลาใครใส่ อันเนี้ยก็จะเป็นเพราะว่าตัวแว่นเนี่ยมีความใหญ่แล้วก็มีความเด่นกว่าแว่นปกติ แถมยังมีกล้องติดอยู่ข้างหน้าเห็นได้ชัดทำให้ Google Glass เนี่ยไม่ได้เป็นที่นิยมหรือว่าเป็นอะไรที่ใครต้องการนะฮะ แต่เราก็เห็นความพยายามของ Google ที่จะแก้ไขตรงนี้ โดยการที่จะทำให้มันมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้น ยกตัวอย่างอย่างในงาน New York Fashion Week เนี่ย Google ถึงก็เอา Google Glass มาให้นางแบบใส่ และช่วยเดินโปรโมทในงานให้ดูมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยส่วนตัวแบงค์มองว่าทาง Google อาจจะพยายามไปนิดนึงเพื่อจะให้มันดูมีความเป็นแฟชั่นดูอินเทรนด์มากขึ้นนะฮะ และถ้าเราย้อนกลับมาดูตัวอย่างแรกที่แบงค์พูดไปก็คือตัว Apple Watch เนี่ย ต้องบอกว่ามันได้กลายเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่ารูปลักษณ์ที่เขาถูกออกแบบมาเนี่ยมันเป็นเหมือนนาฬิกาทั่วไป ไม่ได้ดูผิดปกติหรือว่าผิดธรรมชาติมากเมื่อเทียบกับ Google Glass ที่เวลาเราใส่แล้วเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่ามันไม่ไม่ปกติ มันดูเหมือนเวลาเราใส่อยู่ในห้องแลบหรือว่าห้องวิจัยซะมากกว่านะครับ ก็ด้วยเหตุผลที่แบงค์พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำให้ Google Glass เรียกว่า fail มากๆเลยนะครับ และสุดท้ายเขาก็ไปไม่ได้ไกลมาก ในปี สองพันสิบห้า ทาง Google ก็ได้ออกมาประกาศว่าจะยกเลิกผลิต Google Glass อย่างเป็นทางการนะฮะ แล้วก็ออกมายอมรับว่ามันเป็นเพียง prototype ที่ยังต้องพัฒนาเยอะเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ดีกว่านี้ ณ จุดนี้คนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นจุดจบของ Google Glass และเข้าใจว่า product เนี้ยมันได้ตายออกไปจากโลกของเราแล้วใช่ไหมครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่ทำให้ Google ย้อนกลับมาแก้ไข Product แล้วก็หากลุ่มลูกค้าใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย Google ก็ได้เจอกลุ่มเป้าหมายของ Google Glass แล้ว นั่นก็คือกลุ่มธุรกิจหรือว่า Corporate นั่นเองนะครับ เรียกว่าเขาปรับกลยุทธ์จากการ target บี ทู ซี มาเป็น บี ทู บี แทนนะครับ ซึ่งธุรกิจที่มีความต้องการใช้ Google Glass เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีบุคลากรที่ต้องทำงาน hands on มากๆ ไม่ว่าจะเป็นในโรงงานการผลิต ทำการวิจัย หรือว่าทำการแพทย์ ที่มีความจำเป็นต้องใช้ทั้งสองมือในการทำงาน พร้อมกับการใช้ Data แบบ Real Time Google Glass เวอร์ชันใหม่เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้เป็น Hands-free device ที่สามารถช่วยคนใส่สามารถใช้สองมือได้อย่างคล่องแคล่ว และดูข้อมูลแบบ Real Time ได้ โดยไม่ต้องเอามือออกจากสิ่งที่เขาทำอยู่ ซึ่ง Google Glass อันใหม่เนี่ยถือว่าเป็นที่ต้องการของหลายๆบริษัทมาก อย่าง Boeing ดี เอช แอล หรือว่า Volkswagen นะครับ ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้ Google จะมาถูกทางกับ product นี้แล้วก็ได้นะครับ เพราะขนาดคู่แข่งอย่าง Microsoft เนี่ยยังหันมาเล่นในตลาดนี้เหมือนกัน แล้วก็เปิดตัวแว่น AR ที่ช่วยให้คนที่ทำงานในไลน์ผลิต หรือว่าออกแบบเนี่ยได้ใช้เหมือนกัน เมื่อกี้เราก็ได้เห็นความเป็นมาของ Google Glass กันแล้วนะครับ จากวันที่เขาพยายามจะเป็นแว่น mainstream อันใหม่ จนกลายมาเป็นเครื่องมือสำหรับ professional ในสายงานต่างๆ ซึ่งถ้าเราถามว่าเราได้รู้อะไรจากเคสนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า Google Glass ไม่ได้เป็นความล้มเหลวทั้งหมดนะครับ แต่จะเป็นส่วนหนึ่งของ innovation process ที่ต้องมีการทดลองเรื่อยๆ เพื่อจะรู้ว่า target market ที่แท้จริงของ product นั้นคืออะไร ใครจะได้ประโยชน์หรือคุณค่าจากมันมากที่สุด และนอกจากนี้เนี่ยอะไรก็ตามที่มาไม่ถูกเวลา โอกาสที่คนจะหันมาใช้และเป็นที่นิยมเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลย เวลาเราคิดจะออกแบบอะไรใหม่ๆ เราควรจะดูว่า target market ที่แท้จริงของ product นี้คืออะไร และเวลานี้มีความต้องการและ use case ของ product นี้เพียงพอมากแล้วหรือยัง ถ้าเราตอบตรงนี้ไม่ได้ก็จะแปลว่ามันยังไม่พร้อมก็ได้นะครับ ก็วันนี้แบงค์อยากมาแชร์เคสของ Google Glass ให้ทุกคนฟังนะครับ ใครมีความเห็นยังไงก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ข้างล่างได้นะฮะ คิดว่าอนาคตเราจะเห็น Smart Glass เป็นที่นิยมไหม จะมี use case อะไรบ้าง และถ้าออกมาจริงๆเนี่ย เราจะซื้อมาใช้จริงหรือเปล่าครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ และยังไงเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย